สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแถลงการล่าสุดของกองทัพบกไทยนะคะ ที่ออกมาตอบโต้กัมพูชา เกี่ยวกับเหตุปะทะที่ช่องบกค่ะ
ครับ เป็นแถลงการจากพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เมื่อช่วงค่ำวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ หลักๆเลยคือกองทัพบกออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
ใช่ครับ ยืนยันว่าเป็นแค่การป้องกันตัว แล้วก็ให้ข้อมูลในมุมของฝ่ายไทยด้วยนะ ว่าลำดับเหตุการณ์เป็นยังไง
แล้วก็มีเรื่องระดับความพร้อมรบด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันค่ะ
ครับผม มาดูกันว่าแถลงการนี้บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับท่าที แล้วก็วิธีการสื่อสารของกองทัพบก
เริ่มที่จุดยืนหลักเลยนะคะ คือการปฏิเสธชัดเจน
ครับโฆษกย้ำเลยว่าทหารไทยไม่ได้เริ่มยิงก่อนนะ
ค่ะ แต่เป็นการป้องกันตัวที่เขาใช้คำว่าระดับบุคคลเท่านั้นเอง จุดนี้น่าสนใจนะคะ การใช้คำแบบนี้
ใช่ครับคำว่าป้องกันตัวระดับบุคคลเนี่ยอาจจะมีความหมายแฝงอยู่ คือมันไม่ใช่การสั่งการเป็นหน่วย ไม่ใช่ปฏิบัติการที่วางแผนไว้
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเป็นการตัดสินใจเฉพาะหน้าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ประมาณนั้นครับ และเขาก็อธิบายลำดับเหตุการณ์ว่าหน่วยลาดตระเวนเล็กๆของไทยเนี่ยได้ข่าวว่ามีทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามา
ค่ะ ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ครับ แต่พอเข้าไปกลายเป็นว่าถูกฝ่ายกัมพูชายิงใส่ก่อน ก็เลยเกิดการยิงตอบโต้กันขึ้น การเล่าแบบนี้ก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้การกระทำของฝ่ายไทยนั่นแหละครับ
คือเน้นเลยว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อน แล้วนอกจากเรื่องลำดับเหตุการณ์ มีประเด็นเรื่องการพูดคุยด้วยไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามีความพยายามเจรจา
มีครับ มีพูดถึงเรื่องนี้พลตรีวินไทยบอกว่าฝ่ายไทยพยายามใช้กลไกพูดคุยระดับหน่วยทหารในพื้นที่มาตลอดนะ
ค่ะ ซึ่งมันก็มีกลไกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะที่ตกลงกันไว้
ใช่ครับมีอยู่แล้ว แต่ที่น่าสังเกตคือ เขาบอกว่าระยะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากฝั่งกัมพูชาเท่าที่ควร แบบว่าไม่จริงจังเหมือนเดิม
อ้าวเหรอคะ การที่ช่องทางพูดคุยในพื้นที่มันติดขัดแบบนี้
ครับมันก็น่าจะส่งผลกระทบหรือเชื่อมโยงไปถึงเรื่องระดับความพร้อมทางทหารที่แถลงออกมา
ใช่เลยค่ะ แถลงการบอกชัดว่ากองทัพบกพร้อมปฏิบัติการทางทหารระดับสูงเลย ถ้าแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีไม่ได้ผล
ถูกต้องครับ แล้วยังบอกด้วยนะว่าผู้บัญชาการทหารบก สั่งให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดมาเป็นสัปดาห์แล้ว
โห แสดงว่าสถานการณ์มัน น่ากังวลมาระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์ล่าสุด
ใช่ครับ มันสะท้อนว่ามีการประเมินความเสี่ยงไว้ก่อนแล้ว
แล้วความกังวลที่ว่านี้คืออะไรเป็นพิเศษคะที่ทำให้ต้องเตรียมพร้อมขนาดนั้น
คือสิ่งที่น่ากังวลในทางทหารตามที่แถลงก็คือ ฝ่ายกัมพูชาเองก็ยังคงเตรียมความพร้อมทางทหารเข้มข้นเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็ใช้มาตรการทางการทูตการต่างประเทศควบคู่ไปด้วย ซึ่งทางไทยก็ติดตามข่าวกรองเรื่องนี้อยู่ตลอด
ค่ะ พอฝ่ายหนึ่งก็เตรียม อีกฝ่ายก็เห็น แล้วกลไกคุยกันในพื้นที่ก็ติดขัด
ครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ฝ่ายไทยต้องยกระดับความพร้อมของตัวเองขึ้นมา เพื่อป้องกันแล้วก็เตรียมรับมือ
ภาพรวมเลยเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ กองทัพบกก็ย้ำว่ายังไงก็จะทำหน้าที่อย่างรอบคอบ ระมัดระวัง ไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย
ค่ะ
แต่ถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็พร้อมเต็มที่เพื่อปกป้องอธิปไตย อันนี้ก็เป็นท่าทีปกติในการสื่อสารช่วงวิกฤตนะครับ คือแสดงความพร้อม แต่ก็ยังเปิดช่องให้สถานการณ์คลี่คลายได้
งั้นสรุปประเด็นสำคัญจากแถลงการณ์นี้ได้ว่า 1. คือปฏิเสธว่าไม่ได้เริ่มยิงก่อน บอกว่าเป็นการป้องกันตัวจากการรุกล้ำ
ครับผม
2. คือชี้แจงลำดับเหตุการณ์ในมุมของไทย 3. คือบอกว่าพยายามคุยในพื้นที่แล้ว แต่หลังๆ ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ
ครับ
และ 4 คือด้วยความกังวลต่อท่าทีและการเตรียมพร้อมของอีกฝั่ง ไทยก็เลยต้องยกระดับความพร้อมสูงสุด
ครบถ้วนเลยครับตามเนื้อหาที่ออกมา
ค่ะ
ทีนี้จากทั้งหมดที่คุยกันมา มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือจากข้อมูลที่ว่ากลไกเจรจาระดับหน่วยทหารในพื้นที่เนี่ยที่เคยตกลงกันไว้ มันไม่ได้รับความร่วมมือจริงจังในระยะหลัง
ค่ะ
อะไรอาจจะเป็นสาเหตุหรือปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้การพูดคุยระดับท้องถิ่น ซึ่งเคยเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการจัดการความขัดแย้งชายแดนเนี่ย มันถึงทำงานได้ไม่เต็มที่ในสถานการณ์ปัจจุบัน
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็สะท้อนว่าสถานการณ์ชายแดนมันซับซ้อนกว่าที่เห็นนะคะ คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาคุยกันก็มาจากแถลงการณ์ของโฆษกกองทัพบกเป็นหลักนะคะ